เดินเดินเดิน
ไปโอเค
ตามมาเลย
บาย
นี่มันตู้อะไรวะโน
ไม่รู้ว่าแต่ว่าน่าสนใจมากเลยอะตอนเนี้ย
ไปดูดิเฮ้ยพี่เห็นแล้วนี่ไงคือ
ที่ดูตู้นั้นเด็ อะไรอ่ะ
แบบเห็นปะ
อ๋ อ
Super Big โหวตจุใจสูงสุดหมื่นโหวตนี่ไง
อ๋อ
เฮ้ยนี่มันเหมือนไอ้นี่แบบคอมพิวเตอร์นะแล้วไงระบุรหัสที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส
จ้าก็คือพิมพ์ก่อนเลยอ่ะแล้วมันจะบอกว่ายืนยันให้ทำรายการ
ยังไงเนี่ย
เฮ้ยอยากเชียร์ในนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราบอกครูที่ก็จัดการโหวตให้
นี่ไงเลือกบริการ นี่ไง ป้า
โหวต เอ สิบอ๋อทำอย่างนี้นี่เอง
นี่ไงนี่ไงวีไหนวีไหน
อ๋อ เฮ้ยอันเนี้ย จำวีไม่ได้
ไอ้นี่อะไรเนี่ยอันนี้มันผลักดันดัน
วีสามไหม ทำเป็นระเดอร์ ไอ้มดเขียววีสาม
ตกลงเชียร์เขาเนี่ยไม่รู้เขาอยู่วีไหน
รู้แหมก็พูดเล่นอย่างนั้นแหละพี่
นี่เลยถ้าไม่รู้เดี๋ยวเราตรงนู้นมีซุ้มแบบ standee ของเขา
อ๋อมีเหรอ เฮ้ยงั้นไปดูดีกว่าดูก่อนดูก่อนเอาให้ชัวร์เดี๋ยวพี่อดดู
ฟินสเตตัสโดนทีน Battle
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ AF สิบ ต้องนั้นเท่านั้นค่ะ ฟินสเตตัสโดนทีนเบลสู้ๆ ฟินสเตตัสโดนทีนคือว่างกว่าแท็กซี่และไม่มีการปฏิเสธผู้เข้าหาค่ะ
ฟิน status ของกริดคือแจ๊ะแมะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกมากๆก็อาจจะแจ๊ะแมะกันได้ก็ รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะฟินสเตตัสโดนทีนคือ เห็นสวยๆอย่างนี้ไม่เชียร์เต้ยไม่ได้แล้วนะคะยี่สิบเอ็ดค่ะขอบคุณค่ะ ฟินสเตตัสโดนทีนคือเน่เน่สวยแซ่บเด็กที่หนึ่งค่ะ เชียร์เน่เน่นะ ฟินสเตตัสโดนทีนคือถึงจะเตี้ยแต่ก็ทำให้เพลียได้นะคะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ หิวข้าว หิวข้าว
สนับสนุนรายการโดย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่กับถังเบียร์ The Winner ของเอ
ครับ
เอฟ ปีนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค
เป็นไงบ้างโหตื่นเต้นไหมรู้สึกยังไง
<laughs> ทางเบก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็ดีใจกว่าจะมาถึงขนาดเนี้ย คือแบบ ยี่สิบสี่ คนก็เป็น The Winner แล้วอะครับ แต่ยิ่ง สิบสอง คนมันยิ่งตอกย้ำความเป็น The Winner เพราะฉะนั้นถังเบียร์คิดว่ารางวัล The Winner อะมันสำคัญ แต่ว่า ทุกคนก็คือ The Winner และถังเบียร์ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองอะเก่งไปกว่าเพื่อนทุกๆคนในซีซั่นเพราะว่าแต่ละคนซีซั่นนี้แตกต่างกันสไตล์แตกต่างกันความสามารถแตกต่างกัน
ถามนิดนึงถ้าให้ได้ออกไปเนี่ยคิดว่าอยากร้องเพลงแนวไหนช้าเร็ว
จริงๆ ถังเบียร์ถนัด อาร์ แอนด์ บี Dance ครับ แต่ว่า ถังเบียร์ใช้คำว่า artist ถังเบียร์ใช้คำว่านักร้อง เพราะฉะนั้นคำว่านักร้อง ต้องร้องได้ทุกอย่าง เพราะเราคือนัก ฮะ เราต้องทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งสตริงสากลแรปฮิปฮอปเพลงโบราณเราเราต้องทำได้ครับ
เราต้องเต้นได้ทุกแนวด้วย
ถังเบียร์คิดว่าสิ่งพวกนี้มันคือ skill ทำให้เราประสบความสำเร็จถังเบียร์ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับ ที่อยากจะมาเดินตามความฝันเหมือนถังเบียร์แล้วก็เพื่อนๆทั้ง ยี่สิบสี่ คน ถังเบียร์คิดว่าทุกคนน่ะ ชอบรักทางด้านนี้ ทุกคนก็ต้องเดินหน้ามันครับ ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง ไม่ว่าจะพลาดสักกี่ครั้งนะครับ พวกเราก็ยังลุกขึ้นมา อย่างถังเบียร์เป็นตัวอย่างง่ายๆ คือ สาม ปีนะฮะกว่าถังเบียร์จะได้มายืนในจุดนี้สู้ครับ สื่อเดี๋ยวนี้มากมายครับ ทุกๆ สื่อเราสามารถดูแล้วก็ทำตาม
จดจำแล้วก็เอามาแบบเหมือนแบบ
ใช่จดจำใช่
ประยุกต์มาใช้กับเรา adapt เอาเนาะ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ดูเราอยู่หน่อยที่ชอบเรามากเลย
อืมเขาก็จะมองว่าเราตอนนี้เป็นไอดอลของเขาอยู่ถูกไหม
ครับก็ ครับ
เพราะเรามีความพยายามตั้งใจ
ก็ ครับผมผมก็ฝากนะครับเอ่อถึงแฟนคลับถังเบียร์นะครับเอ่อจะทำผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะฮะเพราะว่าเป็นการขอบคุณที่ติดตามผลงานถังเบียร์แล้วก็ให้กำลังใจถังเบียร์มาตลอดครับ รับรองว่าเรามีผลงานดีๆมาให้ พี่ๆแน่
ไปขอให้ทำท่าฟินๆให้แฟนคลับดูหน่อย
เนี่ยเนี่ย
ๆโอ
โชว์หน่อย
้
ท่าโชว์ให้แฟนคลับ
โชว์หน่อยหนึ่งค่ะ
แน่ยังไง
ขอบคุณมาก
เบียร์มาก
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้ยังไงก็ตามฝากผลงานของหนุ่มน้อย The Winner AF10 คนนี้ด้วย ให้ติดตามผลงานเขาต่อไปดูการเจริญเติบโตที่ก้าวหน้าต่อไปนี้เนาะโอเคสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ
เทม บี หก ครับผม
ตอนนี้เราได้ตำแหน่งอะไรไหนลองโชว์หน่อย
ผม ก็ได้ได้ที่สองครับของ
เลย
เอ เอฟ ทู เอ เอฟ สิบ ครับผม
เรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้รางวัล
รู้สึก ภูมิใจมากๆครับ แบบมากๆแบบอธิบายไม่ถูกครับ <laughs> ผมผมอยากจะแสดงมากๆครับ
อยากเป็นนักแสดง
อยากเป็นนักแสดงมากๆครับ
อยากจะแสดงแสดงอะไร
แสดง <laughs> อยากผมผมชอบแบบ พวกพวกแบบหนังที่แบบว่ามีแอคชั่นครับหรือว่าเป็นเป็นเป็นพวกตัวละครที่แบบว่า ลายๆนิดนึงหรือว่าแบบ
แนว
bad bad หน่อย
แบดแบดหน่อย ครับผมครับผมใช่
boy bad boy ทำอะไรแบบว่ากระฉับกระเฉงลุยๆสนุกสนุกใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ถามอยู่ใน
ยังไงก็
เอ้ย
บ้านเนี่ยอะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่าฟินที่สุด
ก็คงจะเป็นอาทิตย์นี้ฮะที่ได้ซ้อมกับครู master สามคนครับ
ครับ
สุดยอดครับคือครูครูครู
สุดยอดแล้ว
แล้วนี่ถ้าออกไปเนี่ยอยากร้องเพลงเร็วเพลงช้าในส่วนตัวเลย
ผม
ก็ได้ท
คือผมชอบแบบเพลงแบบเซ็กซี่อะ
เพลงเซ็กซี่
คืออยาก
ไอเย่เย่อะเหรอ
คือแย่นี่คือแบบเป็นเพลงที่ผมเลือกมาเพราะว่าผมอยากให้คนสนุกด้วยและรู้จักด้วยเซ็กซี่หน่อยใช่แบบ
ำแนวแบบว่าโชว์ step โชว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นิดนิดหน่อยครับคือผมก็ไม่ใช่คนที่เต้นเก่งเลยเพราะว่าเรื่อยๆได้อย่างเดียว
โอเคแล้วเนี่ยอยากจะฝากอะไรกับแฟนคลับไหม
ครับ อยากจะบอกแฟนคลับว่าเทมขอบขอบคุณมากนะครับแล้วก็รักแฟนคลับทุกๆคนแล้วถ้าเกิดเจอข้างนอกก็ทักทายกันนะครับอยากเจอมากคนที่คนที่โหวตให้ผมแล้วก็ support ผมมาสิบสองอาทิตย์ครับผมแบบ
ครับผม
happy มากๆครับแล้วถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีผมครับขอบคุณมากๆครับ
อีกนิดนึงได้ไหมอ่ะขอท่าแบบ
ยังไงฝากท่าฟินๆทิ้งให้แบบอ่าทิ้งให้กับแฟนคลับหน่อย
เย่ได้ไหมที่เราทำแบบเย่ ท่า งานงานเย่
โอเคยังไงฝากน้องเทมด้วยน
หนุ่มคนนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นักพากย์คนที่สิบของประเทศไทย เต้ย วี ยี่สิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องอะไรแนะนำตัวหน่อย
ตอนนี้เราอยู่กับน้องอะไร
ค่ะเต้ย AF สิบค่ะ
ไหนอวดหน่อยซิว่าเราได้
ค่ะ
ลำดับที่เท่าไหร่
วันนี้ได้รางวัลเป็นอันดับที่สามค่ะ
อ่า
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แบบว่า เหมือนแบบเกินเกินแบบที่เราคิดไว้เยอะเลยอะค่ะ
อ่าไม่นะเสียงเอ่ยอะไรเอ่ยทรงพลังขนาดนี้
ไงบ้างรู้สึกยังไงที่ครูก็บอกว่าเราคือมังกรพ่นไฟ
ก็รู้สึกโอเคค่ะ <laughs> โอเคกับคำ
แต่ทุกวีคทำได้ดีมากแล้ววีคนี้ขนาดแบบทีมงานที่มาถ่ายผู้บอกโห ตอนร้องนี่แบบทุกคนแบบโหอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอคะขอบคุณ
จริงครับ
พี่นั่งดูอยู่อย่างอึ้งแบบว่าต้องตบมือตามแบบเวลาเราแบบโว้โว้โว้
ค่ะ เออ ขอบคุณค่ะก็ชอบแบบชอบใช้พลังเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆถ้าเป็นเพลงเร็วแบบว่า entertain คนดูอย่างเงี้ยค่ะเต้ยก็ชอบนะคะแล้วก็เป็นเพลงช้าที่ใช้แบบอารมณ์เยอะๆก็ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าให้ร้องกับเต้นล่ะ
ให้ร้องกับเต้นเอาร้องนำ
เอาร้องนะ
<laughs> ร้องนำดีกว่าค่ะ
เราไปเต้นตาม
ใช่แต่เอาโยกเบาๆ <laughs> ค่ะ
เอ๊ะเราเป้าหมายของเราพอออกจากบ้านเนี่ยเราอยากทำอะไรแบบว่ามากที่สุดเลยตอนเนี้ย
มากที่สุดก็คือจริงๆก็ออกอัลบั้มใช่ไหมคะแล้วก็อยากได้รับการยอมรับจากคนไทยทั้งประเทศนะคะว่าเต้ยๆแบบเป็นศิลปินที่มีคุณภาพคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เมื่อกี้ก็กรรมการก็บอกแล้วว่าเนี่ยดีว่าอีกคนนึงต้องเกิดอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยต้องเป็นเราใช่ไหม
โอ้ ยสา ค่ะ
เห็นเราเรียนเกี่ยวพวกสาขาการดนตรีถ้าพี่ถามว่าถ้าโลกนี้เกิดไม่มีเสียงเพลงล่ะเราคิดว่าเราจะเน้นไปเรียนด้านไหนหรือว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ถ้าไม่มีเสียงเพลงเหรอคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เต้ยก็คงทำด้านศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือวาดรูปเก่ง
ไม่ไม่เก่งค่ะแต่ว่าคุณพ่อเป็นประติมากรนะคะเขา
เกิดมาเพื่อเป็นศิลปินโดยแท้เลยเนาะ
ใช่
ใช
แหม่ แล้วนี่พี่ถามนิดนึงมีอะไรจะฝากถึงแฟนเพลงไหมอยากจะแฟนเพลงแฟนเพลงแฟนเพลงแบบพูดกับแฟนคลับเรา
ฝากถึงแฟนคลับเราหน่อย
ค่ะก็อยากจะฝากถึงแฟนๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะคือเต้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้โอกาสเต้ยนะคะมาเป็นสิบสองคนตัวจริงแถมยังช่วยกันโหวตนะคะให้เต้ยได้รับตำแหน่งที่สามด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ถ้าสมมติว่าทำอะไรผิดพลาดไปทำให้เสียใจก็ขอโทษด้วยนะคะต่อไปนี้จะพัฒนาตัวเองแล้วก็จะปรับปรุงตัวเองให้เป็นศิลปินที่ดีให้ทุกคนมีความสุขนะคะจะสร้างผลงานเยอะๆเลย
อย่างนี้เลยฝากท่าฟินๆให้แฟนคลับเราสักท่าหนึ่งไปก็ได้นะ
โอเค
โอเค
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะยังไงฝากน้องเต้ยด้วย ติดตามผลงานน้องเต้ยแล้วก็สามจุดต่อไปด้วยนะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ครับ True AF สิบ ครับ
เป็นไงวันนี้เราได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่
พูดอย่างภาคภูมิใจ
ที่สี่ครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้รางวัลนี้ แล้วก็จะเป็นรางวัลที่จะเอาไปพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อที่จะเป็นศิลปินที่ดี แล้วก็พัฒนาให้เป็นที่รักของประชาชนทุกคนครับ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วยครับ
วันนี้เห็นร่าเริงตลอดเวลาเลยแล้วเต้นเก่งมาก มีโชว์สเต็ปมาอะไรไหม
ไม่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 เก่งขนาดนั้น เป็นท่าประจำแล้วกันครับเป็นท่าเป็นท่าเหมือนแบบ
อ๋อท่าประจ
เยี่ยอย่างเงี้ยครับ
แต่ตอนอยู่บนเวทีนี่พี่เห็นจัดเต็มมากเลย
เป็น ใช่มันมันจะเป็น
แม้กระทั่งตอนตัดเข้าโฆษณาก็ยังกระดุกกระดิกกระดุก
ใช่
ตลอดเวลา
ครับ
ำสมมุตินะถ้าโลกเนี้ยเกิดมันไม่มีเพลงไม่มีแบบการประกวดอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
ลองมาจากการร้องเพลงแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการเป็นสัตวแพทย์ครับ เพราะว่ามันเป็นความใฝ่ฝันที่อยากจะช่วยเหลือสัตว์ที่เขา
ครับ
เขามันเขาไม่สามารถบอกเราได้ครับ รางวัลนี้นะครับ ที่บีมได้มา หรือว่ามายืนณจุดนี้ มันไม่สามารถที่จะมายืนจุดนี้ได้ครับ ถ้าไม่มีแฟนคลับทุกๆคนเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้บีม บีมอยากที่จะขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ขอท่าที่ฟินที่สุดที่บีมคิดว่าฟินที่สุดฝากไว้ถึงแฟนคลับส่งให้ไปเลย
เอา เอาท่าเอาสองท่าแล้วกันครับ
โอ้ได้เลย
ได้เลยจัดมา
แล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็นท่า อันนี้อยากขอบคุณด้วยใจ
จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็มอืมมันต้อง insert ต้อง insert เป็นไง สุดยอดอ่ะน่ารักที่สุด พี่เลยอยากจะลงไปก้มกราบกับเราด้วยเลย
ไม่
พอ
น่ารักนิสัยดีขนาดนี้แฟนคลับต้องติดตามกันเยอะๆแล้วล่ะ
ครับ
ฝากติดตามผลงานน้องบีม
ยังไงฝากติดตามบีมด้วยนะครับ บีมก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปครับขอบคุณมากครับ
โอเค โอ้เย่ บ๊ายบายยังไงขอบคุณน้องบีมนะคะ
มันก็คิดว่าทุกคนที่อยู่ในนี้ก็มีความฝันแล้วก็ทำความฝันของตัวเองอยู่ทุกวัน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับน้อง
ตอนนี้เราอยู่กับใครเอ่ย
นันทู เอฟ สิบค่ะ
ไหนโชว์ดิว่าเราได้รางวัลอะไรอวดหน่อยอวดหน่อยอวด
อ่ะมามา
อันนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่า trophy ของเอ่อนันเองนะคะ ได้ที่หกค่ะ
อืม
ดีใจมากค่ะวันนี้
เป็นไงดีใจตื่นเต้น
จริง ๆ ดีใจตั้งแต่ week ที่แล้วแล้วค่ะ ที่ได้เป็น สิบสอง คนตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ใจที่สุดคือได้แต่งเป็นผู้หญิง
ใช่ปะได้ทุก week เลยอ่ะ เบื่อมาก
เอ้ยอย่าดิเริ่มกลัวกันเองแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้คืออันนี้คือตัวตนนะคะจริงๆแล้วคนอาจจะงงสับสนเพราะว่าหลาย week ก็จะแบบดูมีความสุขกับการแต่งชุดผู้หญิงแต่จริงๆแล้วคือคืออย่างนี้ค่ะ ชอบแบบนี้ค่ะ
เป้าหมายของเราสรุปที่สุดเป้าหมายเราออกไปเราจะไปแต่งหญิงใช่ไหม
เฮ้ยมันก็แบบ มันก็ฟินบ้างบางทีพูดเล่นนะคะ
เดี๋ยวไปแล้ว
เอาจริงๆเป้าหมายเราเออ
เอาจริงๆก็อยากเป็นนักร้องที่ที่แบบได้รับการยอมรับค่ะ เพลงแบบคนคนฟังชอบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากทำเพลงที่แบบเป็นมาจากตัวตัวตัวเราจริงๆ
อืม
ไม่ได้มีต้นแบบจากใครอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกอยากอยากให้มันเป็นแบบนั้น
ชอบเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
จริงๆนั้นชอบแบบจังหวะมีเดียมนะมันมันไม่ช้ามากแล้วไม่เร็วมาก
ตุลาสองหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ย
จริงๆแต่ก่อนชอบร้องเพลงพี่ลุลามากเพราะเสียงเป็นลุลามากจะแบบว่า
เฮ้ยอย่าดิเดี๋ยวต้องโชว์นะ
ทะเลสีดำเงี้ยค่ะเราเป็นคนร้องเพลงเบามากแต่ก่อนค่ะ
ขออีกนิดนึงได้ไหมตุ๊กตาหน้ารถเนี่ยเสียงเนี้ย
นะเออลองไงพี่ขึ้นขึ้นเลยนะ
ขอ ขอเสียงหน้าเริ่มมาแล้วเริ่มตาเหลือกจะเป็นตุ๊กตาจริง
นะ ตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก อยากให้รู้จะอยู่เคียงข้างมันเหมือนใกล้เมาแล้วพี่
เฮ้ยดีว่ะให้ทำอะไรทำหมดให้โชว์อะไรโชว์หมดเลย
เฮ้ยเราเราเป็นเด็กบ้าน
ไม่แต่คุณนะ
เอ เอฟ เราเป็นเด็กบ้าน เอ เอฟ เราโชว์พุงมาแล้ว เห็นทั่วประเทศแล้ว เราไม่มีอะไรอายแล้ว จริง
ก็มันลง YouTube อย่างที่บอกไปแล้วไง
ที่บอกว่าเออเอาเถอะ
มันไม่มีทางจะหายแล้ว
ก็จะไม่ตามกลับไปดูตัวเองค่ะ
นี่ให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่แบบคอยตามโหวตเราตลอดเลย
ก็อยากจะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ ให้กำลังใจค่ะ ได้ที่เท่าไหร่มันไม่สำคัญจริงๆสำหรับพวกเรา สิบสอง คนมันมันเท่ากัน เพราะพวกเรารู้สึกว่าแค่เราได้เป็น สิบสอง คนตัวจริงอ่ะเราก็ได้รับกำลังใจมากแล้วยังไงก็ขอบคุณที่แบบติดตามพวกเราแล้วก็คอยเชียร์นะคะ ในบ้านไม่ว่าจะมีเรื่องดีไม่ดียังไง มันคือตัวตนของพวกเราจริง ๆ เราเฟกไม่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันทำไม่ได้อยู่แล้ว ก็ขอบคุณมากที่รับในความเป็นพวกเราทุกคนค่ะ ขอบคุณครับ
นะยังไงก็ฝากขอบคุณนะมาก
ยังไงวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ตามด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
บาย
บายครับ
เย้อยู่ช่วงสุดท้ายของ FIN ยี่สิบสี่ กันแล้วครับผม
วันนี้เราอยู่ในช่วงฟินฟรีเดย์ซึ่งวันนี้เราจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศนะข้างหลังนี้
จ้า จ้าสดๆเลย
ยังมีรวมทั้งหมดนะสิบสองนักล่าฝันเอ้ยจริงๆเกินสิบสองแล้วทุกคนโหเยอะมากเลย
วันนี้ เกินเกินแต่ว่าวันนี้ใครชนะครับพี่
ก็คือถังเบียร์เป็น the winner เพราะฉะนั้นยังไงวันนี้ดีใจกับถังเบียร์ด้วยแล้วก็นีู่เราสาวก
จ้าถังเบียร์ ถ ก
เอ เอฟ
อืม
ไว้คราวหน้าเราจะพาไปเที่ยวไปฟินฟรีเดย์ที่ไหน
ที่ไหน
เจอกัน
ตามดูกันแต่วันนี้เราไปก่อนนะจ๊ะ ไปพร้อมกับผู้ชนะแล้วครับถังเบียร์ข้างหลังจ้าสวัสดีคร
บ๊ายับายสาวก
บ
เอ เอฟ
อ่ะขอพูดนิดนึงคือฝากอะไรถึงโคบดิวพี่หน่อยดิเป็นแฟนมันธุ์แท้เลยนะเนี่ย
คน
ฝากอะไรเนี่ยกำลังถ่ายเราอยู่เลย
ก็อยากจะบอกนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ
อ่าฮะ
ก็อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่อาจจะเท่ เซ็กซี่